เราเห็นว่ารุ่นพี่ในอาชีพทำ MDRT แล้วอยู่ต่อเนื่องเฮ้ยมันดีไหมก็ไปถามพี่คนนั้นไม่ใช่ไปถามคนที่ไม่เคยติดหรือคนที่ energy ไม่มีแล้วไปถามว่ามึงอาชีพนี้เหมาะไหม ในชีวิตจริงอ่ะเวลาทำงานนะครับพอเราอยู่กับความจริงไม่มีเงินทำ balance sheet ขอคิดดูก่อนคิดเรื่องอะไร คิดกับแม่เหรอนั้นขอเจอแม่ขอไปถามเพื่อนเพื่อนทำงานอะไรขอไปเจอด้วยขอสิ้นเดือนนี้มีโบนัสแล้วตอนนี้มีเงินเท่าไหร่เริ่มทำก่อนไหมความคุ้มครองเริ่มก่อนถ้าอยู่เห็นความสำคัญดูต้องทำก่อนชอบมากเลยอยากซื้อมากเลยแต่ไม่มีเงิน นั้นมา recruit มาทำงานด้วยกันได้ค่าคอมกลับไปด้วย ทุกอย่างอยู่กับความจริงมันเลี้ยวไม่ได้ครับมันไปไหนไม่ได้ถ้าเกิดเราอยู่กับความจริง ในทุกๆเรื่องที่เราตั้งใจที่จะลงไปอ่ะบางครั้งต่อให้พี่เอ้ยขายเก่งแค่ไหนก็ไม่ใช่หมายความว่าทุกวันนี้พี่เอ้ยมีเคสที่ปิดไม่ได้ก็เยอะแยะมันก็ไม่ได้เอามาแชร์ไงเราเอาเคสที่แชร์คำถามคือเราอยากฟังคนที่เขาขายได้หรือคนที่เขา success ในอาชีพหรือเราอยากไปฟังที่อาชีพนี้ไม่เหมาะแล้วลาออกจากอาชีพนี้ไป คำถามคือวันนี้เราอยากตัดสินใจอะไรเราต้องไปถามกับคนที่มีประสบการณ์แบบนั้นเราเห็นว่ารุ่นพี่ในอาชีพทำ MDRT แล้วอยู่ต่อเนื่องเฮ้ยมันดีไหมก็ไปถามพี่คนนั้นไม่ใช่ไปถามคนที่ไม่เคยติดหรือคนที่ energy ไม่มีแล้วไปถามว่ามึงอาชีพนี้เหมาะไหมไม่เหมาะมึงลองทำแล้วไม่ได้ประเด็นคือเรากำลังเอาความเห็นจากใครอ่ะอยากเป็นแบบไหนไปถามคนที่เขามีผลลัพธ์แบบนั้นด้วย